เฮ้ยเพื่อน
ว่า
มีเรื่องจะถามอีก
ว่ายังไง
อ่ะงี้กันภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
อู้ผมถนัด
นี่อ่ะอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
ตกใจ
อ๋อ เฉียบไหมอันนี้ดีอันนี้ดีอ่า
เฉียบเฉียบเฉียบ อ่ะภาษาอังกฤษแล้ว
ครับผม
ญี่ปุ่นอ่ะพอได้ปะ
โอ้โหผมนี่นะดูหนังเป็นประจำหนังญี่ปุ่นอ่ะ
อ่ะ หนังอะไร
อืมนั่นแหละครับ
อ่ะแล้วพอได้ไหม
<laughs> พอได้
อ่ะปิ้งย่าง
ยากินิคุ
รถ
ยามาฮ่า
นางเอก
ยาย่า
ว้ายสวย
สวยเริ่มนะครับ
อ่ะแล้วถ้าเมียล่ะ
ยาหยี
อืมเรียกอย่างงี้ป่ะ
ไม่ ไม่น่าเลยเสี่ยวมากยาหยี
อ่ะอ่ะแล้ว
ว่า
บอดี้สแลมอ่ะ
ยาพิษ
ตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะโต๊ะ
เต้
เฮ้ย
นี่ปากลิกีต้าด้วย
ตลกก็ได้นี่
โอ้โหได้หมดเลย
อ่ะอ่ะแล้วถ้าคนปากเหม็นอ่ะ
คนปากเหม็นนี่เลยครับยาสีฟันดอกบัวคู่ใช้แล้วปากสะอาดหอมแน่นอนครับผม
ใช่แล้วครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องกลิ่นปากต้องยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของมังคุดที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก สั่งเลยที่ดอกบัวคู่ทุกช่องทาง เออหือหอมจังเลย